แป้งเหนียวนุ่มคลุกมะพร้าวโรยน้ำตาลผสมงาด้านในมีไส้กล้วยซ่อนอยู่อร่อยเข้ากันเข้ากันเอาละค่ะไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ก่อนลงมือทำให้เตรียมมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นฝอยๆไว้ แล้วก็นำกล้วยน้ำว้ามาเลือกใช้เป็นกล้วยสุกหรือกล้วยน้ำว้าห่ามๆก็ได้แล้วแต่ชอบหั่นกล้วยให้เป็นชิ้นค่ะเตรียมกล้วยไว้ทั้งหมด10ชิ้น พักไว้ก่อนถัดมามาผสมตัวแป้งใช้แป้งข้าวเหนียว 80 กรัมหรือ 10 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำลงไป 70-80 ml แนะนำว่าให้ค่อยๆเติมน้ำลงไปทีละนิดแล้วนวดนะคะเพราะว่าแป้งแต่ละถุงแต่ละยี่ห้ออาจจะต้องใช้ปริมาณน้ำที่แตกต่างกันดังนั้นค่อยๆเติมจะดีกว่าถ้าเผลอเติมน้ำเยอะไปแป้งแฉะให้ใส่แป้งข้าวเหนียวเพิ่มถ้าใส่น้ำครบตามสูตรแล้วแป้งก็ยังแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะน้ำที่ใช้ป้าใช้เป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องเด้อตัวแป้งหลังผสมน้ำแล้วควรจะต้องสามารถรวมตัวเป็นก้อนปั้นได้ไม่แห้งและไม่แฉะจนเกินไปถ้าไม่อยากใช้น้ำเปล่าให้เปลี่ยนเป็นน้ำอัญชันหรือน้ำใบเตยก็ได้นี่เลยแป้งหลังผสมน้ำจะได้ลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ นำแป้งที่ผสมแล้วมาแบ่งออกเป็น10ก้อนแต่ละก้อนหนักประมาณ 14-15 กรัม กดแผ่แป้งออก วางกล้วยลงไปตรงกลางใช้แป้งห่อกล้วยให้เรียบร้อย จัดแต่งทรงให้สวย ถ้าอยากได้แป้งเป็นสีต่างๆง่ายๆก็แค่หยดสีผสมอาหารลงไปผสมกับแป้งแผ่ออกวางกล้วยแล้วก็ห่อเหมือนเดิม แป้งที่ป้าปั้นเสร็จแล้วป้าจะวางเรียงไว้บนถุงแกงนะคะ มันจะหยิบง่ายหน่อยแป้งไม่ค่อยติดพื้นมากนัก นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟต้มจนกระทั่งน้ำเดือดน้ำต้องเดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็หย่อนแป้งลงไปต้มได้เลย ใช้ไฟกลางๆต้มจนกระทั่งแป้งลอยตัวขึ้นมา ถ้ากลัวแป้งติดก้นหม้อหลังจากหย่อนแป้งไปแล้วสักครู่สามารถคนแป้งได้นะคะ นี่จุดๆที่เห็นบนแป้งสีส้มไม่ใช่ขี้ฝุ่นนะคะเป็นสีผสมอาหารสีอื่นมันตกลงไปปน เมื่อแป้งลอยตัวขึ้นมาแล้วให้ต้มต่ออีก 3-5 นาทีตักขึ้น สะบัดนิดหน่อยให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเทแป้งลงไปในชามของมะพร้าวทึนทึกขูด คลุกแป้งกับมะพร้าวทึนทึกให้ทั่วมะพร้าวทึนทึกใช้ไม่เยอะนะคะนี่ป้าใช้ไม่ถึงครึ่งลูกเลยนะตัวมะพร้าวป้าขูดแล้วก็เอามาใช้งานเลยไม่ได้นึ่งก่อนใครจะนึ่งก่อนใช้ก็ได้1สูตรเนี่ยได้ขนมออกมา10ชิ้นใครอยากทำเยอะกว่านี้คูณสูตรเพิ่มได้เลยเด้อตัวขนมป้าจะใช้ถ้วยวุ้นขนาด 5.5 เซนตัวนี้ค่ะใครไม่มีวางเรียงขนมใส่ถ้วยใส่จานแบบปกติได้เลยนะคะอันนี้ป้าทำเพื่อความน่ารักเฉยๆถ้วยวุ้นอันนี้ป้าซื้อมาแพ็คหนึ่ง35 บาทได้ใครสนใจเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะตัวถ้วยวุ้นมันจะบอบบางนิดนึงนะคะจับเบาๆเดี๋ยวยวบ ตักขนมใส่ลงไปในถ้วย น่ารัก กินเปล่าๆมันจะจืดไปสักนิดนึง ดังนั้นเดี๋ยวมาทำน้ำตาลสำหรับโรยกัน ใช้น้ำตาลทราย 60 กรัม หรือ 5 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา งาดำคั่ว 1 ช้อนชา งาขาวคั่ว 1 ช้อนชา คนให้เข้ากัน ใครที่ไม่ได้ต้องการโรยเยอะๆ โรยจนท่วม ทำแค่ครึ่งสูตรก็พอนะคะ ไม่มีงาคั่วไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าใส่แล้วมันหอมอร่อยกว่า เวลาจะกินก็ตักน้ำตาลที่เตรียมไว้โรยลงไปด้านบนแบบนี้ อร่อย ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบขนม 1 สูตร 26 บาท 50 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบน้ำตาลโรย 1 สูตร 5 บาท 5 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบตัวขนมกับน้ำตาลโรยรวมกัน 31 บาท 55 สตางค์ต่อสูตร 1 สูตรทำได้ 10 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ 3 บาท 16 สตางค์ รวมค่าถ้วยวุ้นที่ใช้รองด้านล่างแล้วนะจ๊ะ เหมือนเดิมนะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้เนี่ยคิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆ ถ้าจะขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้านะคะ ป้าน่าจะขายที่ชิ้นละ 7 บาท 3 ชิ้น 20 แน่นอนต้องมีคนบอกว่าแพงไป บางคนบอกว่าถูกไป ดังนั้นแนะนำว่าให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจ แล้วก็ตั้งราคาขายเองได้เลยนะจ๊ะ เมนูนี้แนะนำว่าให้ทำวันต่อวันค่ะ เก็บไว้ไม่อร่อยแล้วมะพร้าวมันจะเสียด้วย สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า